สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับตอนนี้กำลังเดินทางครับผม อันนี้ แหลมบาลีไฮนะ แหลมบาลีไฮตอนนี้กำลังเดินทางครับผม นี่ครับนะบรรยากาศ แต่สะเทือนนิดนึงผมไม่มีขาต้องขาตั้ง ขอโทษด้วยครับแต่สวัสดีครับฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับพูดไทยชัดด้วย โย่สวัสดี สวัสดีครับอ่านางเอกนี่ครับสวัสดีครับ เล่นคลิปหน่อยครับเพราะยอดไม่ขึ้นเลยอนิสานี่ครับป๋ามดเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี สุดยอด ไปแล้วครับ ไปลุยด้วยกัน บรรยากาศครับผม สะเทือนหน่อยฮะโอ้โหกล้องโอเคฮะอ่ะพยายามค่อยถือเบาๆแล้วนะ มันหนักครับถือของด้วยไงถ่ายไปด้วย อ่าเนี่ยบรรยากาศครับผม เดี๋ยวผมวางกล้องอยู่แค่นี้จะต่อคลิปให้นะฮะเพราะว่ามันถือของเนี่ยมันสั่น ขออนุญาตขอโทษด้วยสวัสดีครับ อ่าเอกวรชัย เจ้าของวันเกิดเมื่อคืน อ่าวรชัยเจ้าของวันเกิดครับแฟนคลับ เอฟ ซี ฮะ สนับสนุนได้นะครับผมวันนี้สาวน้อยเพชรแพงมาพัก เกาะล้าน อ่าบรรยากาศครับผม อ่า นี่ครับ เนี่ย สวยเลยกิ๊กเลยครับเนี่ยหน้าสดกิ๊กเลยครับน้องอนิสา สวยทั้งบนเวที
เขามาถึงว่านี่ป้า
ฮะ <laughs> ถูกที่
มาถึงว่านี่ ยิงยิง
อ่ะ เนี่ยนางเอกเต้ยเสด็จ นางเอก
เสด็จแบนค่ะ
อ่า
ไม่มีเต้ยค่ะมีแต่เสด็จแบนเฉยๆค่ะ
เสด็จแบนที่เฉยจ้าเสด็จแบนก็เสด็จแบน สวัสดีจ้านางเอกจ้าพ่อแม่
สวัสดีค่ะ
นี่นางเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะผม
ครั้งแรกครั้งแรกหรือเปล่าเนี่ย
ครั้งแรกว่ายน้ำเป็นหรือเปล่า
ว่ายน้ำเป็นค่ะ
เหรออ่า เออใช่
ได้ไหม
ได้อย่างนี้ว่ายเป็นเหมือนกัน
ก็มีผ้าคลุมไหล่มาอยู่มาดามพี่ตู่มันมาดามเนี่ย
เออ
โอ้ไม่เป็นยูทูบเบอร์
เออ
ไม่อยากไหวเหมือนสัมผัส
คือเมียฝรั่งมันบ่
แมนค่ะ
ไปหาผัวฝรั่งกันน่าจะ
เนาะเรามาอยู่ไปก้อนหลานพอดีเลยไปหา มึงหนาไป
ขอให้โชคดี
เอาไว้กันนะ
ขอให้โชคดี
ขอให้โชคดี
เมียฝรั่งใหญ่ใหญ่เจ้าคือเมียฝรั่งมือใหญ่
แม่นบ่ไปหาฝรั่งคนประสัน
โอ้เอาเลยขอให้โชคดีกูไปด้วยนะพี่ไปด้วยแล้วกัน
ไปเฮ็ดหยังไปหาเมียฝรั่งบ่
ไม่หรอกไปตามเองไปไงตามเองไปฮะไปรับใช้เองไงโอเคครับ
ถ่ายกันเองนี่แหละค่ะจริง
โอ้ถ้ากล้าถ้า
อย่างน้อยก็ได้ประมาณสิบนาทีได้คลิปหนึ่งอ่ะ
เออใช่
อันนี้แมนอยู่เนี่ยเนาะเสียงเลี้ยง
ที่พักชื่ออะไรนะ
บรรยากาศ
สวัสดีป๋ามดลำป๋ามดอยู่ยาวลำเพลิน Official ค่ะ
อยู่เท่าอายุอ่ะ
ฮะ
อยู่เท่าอายุอ่ะ
อยู่เท่าอายุเลยใช่ไหม
เอออยู่ยาวสาวน้อย
อยู่เท่าอายุเลยใช่ไหม
เออ
หกสิบเท่าไหร่นะตอนนี้หกสิบสามเนี่ย
เออหก
อยู่ยาวๆไปเลยเราอะ
อายุป๋ามดจะอยู่กี่ปีไอ้ฝ้าย
เออเก่งยังมามันคือเก่งทั่วจีนแต่ยังมาเจียงดังเอ็ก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 อยู่ทุ่มห้อง
ไม่พี่ฝ้ายนั้นหน้าเหมือนทัวจีน
หน้าเหมือนคนจีน
คนจีน
เออหน้าเหมือน
หน้าเหมือนอาหมวย
เอออยู่เองอยู่มาจากเมืองจีนเหรอไอ้ฝ้าย
ไม่ค่ะหนูมาจากลาว
เหรอแต่เองผิวพรรณดี
พ่อหนูเป็นลูกพ่อหนูเป็นลูกครึ่งหนูเป็นลูกเสี้ยว
อ่า
สวัสดีพี่น้องค่ะ
สวัสดีครับถ่ายทุกคนครับบรรยากาศครับผมอ่ะอ่ะสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ เรียบร้อยทุกคน แล้วผมโทรหาอีกทีนะตอนกลับเนี่ยบรรยากาศครับดีครับบรรยากาศ
ตัวอะไรวะ
นี่ดูนะสักอะไรนะสักอะไรฮะ
ปล่อยมูยากดีเด้
สักอะไร
สักให้ผัวหลง
แต่
แต่ตอนนี้ยังไม่มีผัวก็เลยไม่มีใครหลง
ถ้ามาถ้ามีหลงแน่นอน
หลงแน่นอนค่ะหลงแล้วบอกยากค่ะ
เออเออเจ๊ตัวปีละคลิปอันนี้ก็สี่ปีคลิป
นุกกับปีละคลิปได้ไหนนุกกับปีละคลิปพูดกันเลย
ฉันไปวันนี้ฉันต้องได้สิบคลิป
เอาเงินไปใส่
เลยเหรอ
เอาเงินไปใส่
จะไม่เที่ยวไม่อะไรกับเพื่อนเลยเหรอ
ขอให้พักผ่อนวันนี้คือวันพักผ่อนเรา
ยาถั่วลาฮะเทียเยียยักลี่
วันนี้คือมือพัดพองพัดพองของเราเด็
อ่ะ นี่
ให้ตอนนี้ถ้าได้
ทุกคนมาอวยพรวันเกิดอ่าวรชัยหน่อย
ใช่ใช่
วันนี้อ่า
วันนี้เจ้าภาพของเราค่ะ
เจ้าภาพใหญ่ของเรานะครับ
ก็จะไป Happy Birthday อยู่
ไม่
อะไรแล้วสิเมื่อนี้
ไม่เมื่อคืนเนี่ยนับแบงค์ไม่ได้ต้องชั่งกิโลอ่ะดูแล้วอ่าไม่รู้ว่ากี่โลอ่าสุดยอดจริง ๆ เลย ต้องยอมรับ
ครับผม
เนี่ยความ
แล้ววันนี้ได้ยินว่าจะเป็นเจ้าภาพด้วยนะนี่กลับบ้านสนุกบาท
ได้เป็นเจ้าภาพได้ครับได้เจ้าภาพ
ไม่ไฟแล้วหนีบ่ได้ตัว
โอเค
พอละใส่ว่าเดี๋ยวกลับบ้านก็ได้
รถเขาจะเมียนแล้ว รถเขาจะเมียนแล้วไปใส่บ่ได้
ฮะ
เออ
โทรศัพท์ความจำเต็ม
นะ
เนี่ย
อ่า
เอาเคียงนี่เรียน
อ่าแล้วพี่เข็มทำไมไม่มาล่ะ
พี่เข็มก็บอกว่าจะไปกับเขา
ไปไหน
ไปกับเขา
เขาไม่มากับเรา
ไปกับเขา
อ๋อ
ไปกับเขา
พอนะ
จะไปกับเขาไม่มากับเรา
อ๋อ อ่า
ไม่มากับเรา
เออไปกับเขาไม่มากับเรา
ไปกับเขา
โอ้
คลิปนี้ฝากไปถึงพระเอกเข็มกมล
ไปยายเข็ม
ครับผม
ถ้าพี่เข็ม
ชัย
อ่ามา
เห็นคลิปนี้นะพี่เข็มจะเสียดายมากและเสียใจมากเลยที่ไม่ได้มา
อ่า เพราะว่าอ่าใช่พี่เข็มเสียดายมากเลยเพราะว่า
ฝากไปถึงพระเอกเข็มนะคะเสียใจด้วยคุณพลาดแล้ว
อ่า คุณพลาดอย่างแรง
แต่คนเลิศเลิศ
คลิปนี้มีแต่คนเล่นๆแล้วเขาจะนินทาคุณค่ะ
แล้ว อ่าแล้ว
ค่ะ
ใครไม่อยู่คนนั้นโดนค่ะ
แล้วนิน
ค่ะ
อ่าเพราะนินทาคนไม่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 อยู่เนี่ยโอ้โหสนุกที่สุดแล้ว
สนุกที่อ่า
สนุกปาก
นี่ไม่ใช่ใครนี่คือป๋ามด
<laughs> ไม่ใช่เพราะเรื่องนินทาชาวบ้านมันนะ
อ่า
อ่า มันแบบเทรนเลยโอ้โหคุยอะไรก็มีความสุข
ไม่มีติดขัดอ่ะ
อ่าใช่
เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ฟังกับเรา
<laughs> อ่านี่ครับ
โอ้ยปฏิบัติพระเข็มนอนจำอยู่ปะเนาะ พระเอกฮอตดีขึ้นกันเด้อพระเอกฮอตดีทวีศักดิ์เด้
นอนไอละไอละไอละอ่า
กันมาด้วยกัน
อ่านี่
อ
ใช่ชวนอยู่
ครับสาวๆสวยๆ
ผู้ใดบ่อยู่เบาพื้นเบิด
แดดสอง
ชวนอยู่แต่ว่าแกไม่มา
อ่ะผู้จัดการกับอ่ะ
ยังเงียนหมู่บ้านกินคนผู้ใดบ่อยู่เบาพื้นเบิด
ศิลปิน ผู้จัดการกับศิลปิน
ไปคนละทางกันไปทางใดเออ
อ่าเนี่ยมือมือทำงานของ
บ่เห็นหอดจนกัน
อ่าป๊อปสุชาดา
ผู้ใดเห็นในหมู่บ้านกินคนละบ่จอด ไดมอนด์ลีที่ไก่กับบ่จอด
โอ้โห
พ้นพลากรเออ
เจ
บักพ้นพลากร
โอ้โห
ขับรถมา
โอ้โห
ไม่แล้วค่ะ
สุดยอดจริงๆเลย
เอื้อยเอื้อยคิดว่าสิ
น่ารักมากเลยแต่งตัว
อีกกี่นาที
เออเอาด้วยเย่
ก็เก่ง
พ่น
ขาดพ้นเนี่ยขาดใจนะ
ค่ะไปยัง พ่น
ใส่ใจด้วย
ขาดโตตลกไปผู้นึงนี่บ่ได้เด้ บ่เฮฮาปาร์ตี้เด้พ่นเอ้ย
คลิปนี้ฝากไปถึงพลพลากร
ขออนุญาต โอ้โหสวยน่าดู
เออ โอ้ยไปถอดหมวกข่อยหัวข่อยแห้งล้านอยู่
คลิปนี้ฝากถึงพลพลากร
ไม่ล้าหรอก
ว่าเลยนะซื้อ
เก็บบรรยากาศ
เอาเราเลือกเขาหนีอย่างจังไดนี่
จาก นั่ง
เนี่ยบรรยากาศครับทั่วไปแฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยถิ่นผมเลยฮะ อยู่มานาน พี่พี่มากี่โมงฮะเนี่ยมายังฮะ แล้ว อ๋ออีกห้านาที
เกินห้านาทีค่ะเรือมาค่ะแต่ว่าถ้าอีกห้านาทีดำพอดีค่ะ
โอเคครับ ครับผม
<laughs> ดำพอดีค่ะ
เอ่อ บริษัทอะไรนะ C ซี ที จี นะ
โอ้ค่ะ
โอเค
เร็วไหมคะ
แล้วก็น้องจดไว้เปล่าว่า
กี่ชั่วโมงคะ
อ่า
สิบห้านาทีก็ถึงแล้ว
อ๋อ
อ่าสิบห้าที
สิบห้าชั่วโมงค่ะ แล้วก็ถึง
สิบห้านาที เอาไว้ก่อนนั้นได้ไหมอะ
สิบห้าชั่วโมงค่ะ
โอเคนะแฟนคลับ เอฟ ซี ครับติดตามป๋ามดยาวลำเพลิน Official
ไม่ไม่ถามก่อนว่าถ้าเราไม่ใช่สปีดโบ๊ท
เดี๋ยวเข้าถึงเกาะกันอีกทีนะครับผมไปเรื่อยๆสวัสดีครับ
ถ้าไม่ใช่สปีด